R&D คืออะไรสำคัญอย่างไรกับธุรกิจสตาร์ทอัพ แล้วนำไปสู่ Product Market Fit ได้จริงหรือ มาหาคำตอบพร้อมกันใน 88SSS หรือ 88 Second Secret Startup รอบรู้เรื่อง Startup ใน 88 วินาที R&D หรือ Research and Development เป็นการวิจัยและพัฒนาสิ่งที่สนใจให้ดีขึ้น โดยอาจนำไปสู่การคิดค้นนวัตกรรมใหม่เลยก็เป็นได้ ถ้าให้ยกตัวอย่าง Grab ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีในการทำ R&D Grab เป็นสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นจากหลัง Uber แต่ประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะมีการทำ R&D ว่ากลุ่มเป้าหมายหลักที่ใช้ Grab ยังมีหลายคนที่ยังคงใช้เงินสด จึงได้พัฒนาแอปพลิเคชันให้สามารถชำระผ่านเงินสดได้ ในขณะที่ Uber ไม่สามารถทำได้ หลายคนอาจจะคิดว่าการทำ R&D มีเฉพาะกับบริษัทใหญ่ แต่จริงๆ แล้วควรทำ R&D ในทุกขนาดธุรกิจ ไม่ว่าจะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ SME หรือ Startup แล้ว Startup มีฝ่าย R&D ไปเพื่ออะไร วันนี้เราจะมาดู 3 เหตุผลที่ทำไม Startup จึงขาดฝ่าย R&D ไปไม่ได้ 1. Meet the need ทำให้ Product ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้จริง ทำให้เกิด Product Market Fit 2. Confidence สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนว่า Product ที่สร้างมาจะสามารถขายได้ 3. Competitive Advantage เพิ่มความได้เปรียบในการแข่งขันด้วยความต่างที่ไม่เหมือนใคร และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ Product ได้อีกด้วย EP หน้า 88 SSS โดย 88 Sandbox จะมีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับสตาร์ทอัพอะไรมาฝากกันอีกนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ